Giginya ompong menggerang rantau gudal mandor nyusep. Tuyul gundul kesana kesini ngempet gendul. Genderuwo tela telo tampak loyo. Jelangkung jalannya miring-miring, edoyong belum selesai.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับนี่เลยครับ Everest 4x4 สีเทาดำนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,874,000 บาทครับผม เป็นสีเทาดำสียอดฮิตตัวนี้นะครับ และคันนี้ตกแต่งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังเต็มคันครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Raptor แบบนี้เลย เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวนี้ใส่กระจังหน้า FORD แบบนี้นะ แล้วก็มีไฟ 3 จุดอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนี่คือ การแต่งแบบพื้นฐานที่ยอดฮิตที่สุดในการแต่ง Everest หรือไม่ก็เป็น Ford Ranger ก็จะแต่งแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ และต่อมานะครับ ตัวนี้ก็ใส่ชุดแต่ง Victor นะ ชุดแต่ง Victor เนี่ยมีอะไรนะ มีอะไรบ้างพูดอย่างนี้ดีกว่า มีกันชนครอบกันชนล่างด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีคิ้วล้อสีดำแบบนี้นะ และดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ออปชันพิเศษก่อนที่จะไปถึงของแต่งจะมีออปชันพิเศษของ Everest ตัวนี้ที่มีอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร เป็น ลูกเล่นเขามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นกล่องเรดาร์ ทำงาน โดยการ เขาเรียกว่าระบบ Adaptive Cruise Control และ กะระยะคันหน้า 4 ช่วงรถ 3 ช่วงรถ 2 ช่วงรถคืออะไร สมมุติว่าเราขับ Everest ตั้งระบบ Adaptive อยู่ที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคันหน้านะครับ คันหน้าก็ตั้งอยู่ในความเร็วคันหน้าก็ขับอยู่ในความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้ก็จะวิ่งตามระยะที่เราตั้ง แต่ถ้าคันหน้าขับด้วยความเร็วเกินไป 100 ใช่ไหมครับ คันเราที่ขับอยู่เนี่ย ความเร็วที่เราตั้งเอาไว้อะมันก็จะวิ่งตามคันหน้าโดยที่เราตั้งความเร็วไว้ limit มากเท่าไหร่ โดยที่เราตั้งความเร็วไว้ที่ 120สมมุติเราตั้งไว้ 120 นะครับ อันนี้ผมพูดในกรณี 60 คันแรก แต่ว่าถ้าตั้งไว้ 120 แต่คันหน้าวิ่งประมาณ 90 100 ยังไม่ถึง 120 ที่เราตั้งไว้เนี่ย คันนี้ก็จะวิ่งตามด้วยความเร็วของคันหน้านะครับ แล้วก็ตั้งระยะตามที่ทำงานที่เราตั้งไว้จากพวงมาลัยก็คือใช้ Adaptive ด้วยระบบเรดาร์ตรงนี้นะครับ และคันนี้อย่างเลยก็คือชุดVictor ด้านหน้านะครับ ว้าวเซนเซอร์มาให้ คันนี้ถ้าเป็น 4x4 อ่ะมันจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุด ก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ จุดลับ ก็อยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งละ3พูดง่ายๆนะ แล้วคันนี้ก็มีอีกอย่างครับ ตะขอลากจูงติดมากับคัสซีรถจะอยู่ตรงนี้ในรู Victor เขาก็จะเว้นไว้ให้ อยู่ตรงนี้นะครับ ตะขอลากจูง สมมุติกรณีอุบัติเหตุแบตหมดหรือว่าติดจริงๆ เอาไปไม่ได้จริงๆ ต้องใช้นะครับ และคันนี้ก็มีนี่ไฟหน้า Matrix LED ตัวนี้นะครับ ถ้าเราขับ โค้งไปทางไหน ไฟตัวนี้มันก็จะโค้งตามพวงมาลัยไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ auto high beam เหมือนตัวเก่าอ่ะก็คือ หลบเลี่ยงแสงจากคันหน้าตบลงให้นั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยมันจะมีนี่ คิ้วล้อสีดำให้ ก็คือคิ้วล้อเดิมของรถอ่ะมันก็เท่านี้ แต่ว่าอันนี้เป็นคิ้วล้อของวิกเตอร์จะเป็นสีดำตัดจากตัวรถแบบนี้นะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคันนี้มีการยกสูงนะครับน่าจะประมาณ 2 นิ้ว แล้วก็ใส่ตัวค้ำโช้คของโยงมาให้อย่างนี้นะ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางของโตโย คนชอบมากนะโตโยแล้วก็เขียนอักษรสีขาวแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองนะครับแล้วคันนี้บอกเลยว่า พละกำลังในการ kick down ในการขับเนี่ยเติมคันเร่งเข้าไปเนี่ย บอกเลยว่าแรงสุดยอด แรงสุดใจเหยียบไปทีพุ่งไปตามเท้าเลยนะครับ และคันนี้นี่หูกระจกก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้มาเลยนะครับ ครอบเข้าไปแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกล้องตัว 360 องศาเขาเรียกว่าฝั่งด้านซ้ายนั่นเองมีหน้าหลังซ้ายขวา ตัวนี้ก็จะมีนี่ครับ บอกเวลารถจะแซงในมุมอับสายตาที่เรามองไม่เห็น มันก็จะเตือนเป็นไฟส้มให้นั่นเอง ถ้าปลอดภัยแล้วเราก็สามารถแซงได้นะครับ blind spot แล้วเวลาปลดล็อกรถนะครับคันนี้เวลาเปิดปลดล็อกรถก็แค่คล้องมือเข้าไป รถก็จะปลดล็อกทั้งคันเลย แล้วก็ถ้าล็อกรถเราก็แตะตรงปุ่มสีดำนี้เป็นการ touch screen ในการล็อกรถทั้งคันนั่นเองนะครับ และเอเวอเรสต์คันนี้นะครับก็ยังมีที่ เขาเรียกว่าใส่ rack สัมภาระด้านบนมีมาให้อย่างนี้ก็คือใส่ rack ไปปุ๊บวางของเวลาไปโค้งไปแคมป์เนี่ยเราวางขึ้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้อะไรคุมก็แล้วแต่นะใช้ได้หมดเลย และด้านข้างก็เป็นบันไดนะครับนี่สวยงามมากบันไดออกแบบใหม่ในตัวใหม่โฉมใหม่นี้นะครับแม็กโอซิสตัวนี้บอกเลยว่าสะดุดตามากๆ ทุกคนจะเห็นเลยว่าแม่ง คือมันเข้ากับรถมากเห็นไหมบวกกับยางเข้าไปโอ้เท่มากนะครับ นี่ผมพามาดูด้านหลังต่อมานะ ที่บอกไปเลยเมื่อกี้เขาเรียกว่าชุดแต่งวิกเตอร์ใช่ไหมมีนี่ ด้านท้าย ครอบไปอย่างนี้เลย แล้วก็เหมือนมีท่อหลอกมาให้สองฝั่งทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นดูบึกบึนดูคันใหญ่ขึ้นเท่ขึ้นนะครับ แล้วก็เว้าตัว เขาเรียกว่าตัดหมอกหลังมาให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังเหมือนกันนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ วิธีการเปิดฝาท้ายนะครับนี่ดูจากรีโมทง่ายๆนะ กด double click 2ครั้งตรงนี้ ก็เปิดได้นะครับ และอีกแบบหนึ่ง ก็คือกดระหว่างปุ่ม R กับปุ่ม E เนี่ยผมจะมีอยู่เดี๋ยวผมบอกเอาให้ดู เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยตัว R กับตัว E มีปุ่มอยู่ตรงนี้ กดเปิดได้เหมือนกัน นะเดี๋ยวเอาใหม่กดละ ปึ๊บ แล้วตัวนี้ก็ยังมีระบบเขาเรียกว่าอะไรช่วยกันหนีบมีมาให้ เบาๆนะตัวก่อนนี้หลังไหลหลุดเลยนะบอกเลยนะมาทำอย่างเงี้ย อันนี้เด้งกลับให้นะครับ ด้านหลัง นี่ อันนี้ปีกนกเดิมนะด้านหลังนี่ผมพาดูเลย นี่ปุ่มอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดูทุกคนเห็นปุ่มไหม เขาเรียกว่าอะไร ที่นั่งตอน3ไฟฟ้ากดปุ่มได้เห็นไหมครับ เห็นปะ เนี้ยดีมากนะหรูหรามากไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับต้องดึงเอาอันนี้ไม่ต้อง เบาะตอน3ไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมกดปิดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกัน นี่นะครับก็เป็น ที่นั่งตอน 2 ของ Ford Everest 4x4 นะครับไม่ว่าจะเป็น 4x4 4x2 ก็เหมือนกันหมดแต่ว่าอันนี้คือผมจะมาอธิบายให้ทุกคนดูว่าปรับได้กี่แบบนะครับอันดับแรกขึ้นง่ายๆแถว 3 มันจะมีที่ดึงอยู่ด้านบนนี้เหมือนฝั่งนู้นนะ ที่ดึงก็กดมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็สไลด์มาด้านหน้าได้อีกนิดนึง นี่ก็คือวิธีการขึ้น และอีกแบบหนึ่ง นะ จะมีที่ดึงอยู่ด้านล่างตรงนี้ กดพับเรียบเลย นะเห็นไหม แล้วเราก็จะขยับตำแหน่งได้เหมือนกับ เขาเรียกว่าเบาะแบบอนาล็อกจะมีที่ดึงอยู่ด้านล่างนี่นะครับ ตรงกลางก็มีที่วางแก้วมาให้อย่างนี้ ทัดเบาๆเห็นไหมหรูหรานะ ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือจะอยู่ด้านบนครับนี่เดี๋ยวผมพาดูก่อน เขาเรียกว่า Panoramic Moonroof นั่นเองนะครับแล้วก็มีม่านปิดบดบังสายตาแต่ว่าผมจะไม่ได้มาปิดม่านให้ดูนะวันนี้เพราะว่า เดี๋ยวจะมืดไปนะครับเอาอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็เวลาเราปรับ ความแรงของลมแอร์จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแต่อุณหภูมิอิงจากคนหน้านะ โฉมนี้ก็คือต้องปรับความแรงแอร์ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ USB-C USB-A ก็มีมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ช่องเสียบปลั๊กเลยปุ๊บเอาอะแดปเตอร์เสียบได้เลยนะนั่งชาร์จแบตตอนนั่งคนนั่งหลังสบายนะครับแล้วมาดูด้านหน้ากันครับ โอเคครับเรามาเจอกันที่ เขาเรียกว่าที่นั่งคนขับนั่นเองนะฮะที่นั่งคนขับก็จะเป็น multifunction เขาก็จะมีพวงมาลัยแยกอิสระซ้ายขวาจะมีสลักอยู่ด้านล่างนี่กดไปปึ๊ก ดึงหาตัวดันกลับไปยกขึ้น ยกลงปรับพวงมาลัยตามที่เราต้องการได้อะสมมติผมถนัดอย่างนี้อะ ผมก็ล็อก ปรับได้อิสระเลยนะครับและคันนี้มีการตกแต่งไฟในห้องโดยสารนี่ปิดให้ดู ไฟ ambient light นะครับแบบนี้เลยสีฟ้าครามเหมือนน้ำทะเลอย่างนี้เลยนะครับ เท่มากอันนี้บอกเลยว่า หล่อสุดๆใครมาขึ้นรถด้วยนี้บอกเลยว่า คนนั้นชอบแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังมีช่องเก็บสัมภาระของเอเวอเรสต์ตัวนี้ก็จะมีมาให้อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะตกแต่งคล้ายๆกับเนื้อไม้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วเนี่ย เห็นไหม โฉมก่อนเขาบ่นกันไม่มีที่วางแก้วมีทั้งซ้ายและขวานะครับที่วางแก้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ไว้ของ จิปาถะทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ที่ใช้งานกันเลยก็จะเป็นอันนี้ผมลองแล้วมันใช้งานได้จริง Wireless Charger อันเนี้ยใช้งานได้มีไฟ ambient light ด้วยเห็นไหม นี่ขนาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขายังมีมาให้ยังดูบนนี้ครับเห็นไหมช่องนี้เดียวยังมีมาให้นะ ตรงนี้ก็ยังเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวา คนนึงชอบหนาวคนนึงไม่ชอบหนาวมากก็ปรับอุณหภูมิองศาได้หรือจะเป็น touch screen ก็ทำงานได้นะครับแล้วก็ความแรงของพัดลมแอร์ก็ปรับบวกลบตรงนี้นะไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะอันเนี้ย ไฮไลท์ของเขาอย่างหนึ่งก็คือนี่ที่ทุกคนซื้อกันเพราะอะไรนะครับนี่เลยครับ อันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ e-shifter นะครับ ตัวเนี้ยเป็นเกียร์10 speed ที่ผมบอกไปก็คือเวลาเราปรับเดี๋ยวผมเหยียบเบรกให้ดูกันนะดึงไปที่เกียร์ N นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปทะลึ่งเปิดประตูอย่างเงี้ย โดยที่เห็นไหมเกียร์มันก็จะดันกลับให้เห็นไหมครับ เหมือนกับเราอยู่ในเกียร์ D แต่เราไปเปิดประตูอย่างเงี้ยไม่ได้เหยียบเบรกเกียร์มันจะหยุดการทำงานของรถด้วยการเขาเรียกว่า auto brake hold และเกียร์เนี่ยมันก็จะดันกลับให้ในระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น 4 high 4 low ผู้ชายทั่วไปรู้แน่นอนว่าต้องใช้งานยังไงนะอันเนี้ยไม่ต้อง อะไรไม่ต้องจอดรถนะกดเลย อันนี้ต้องจอดก่อนแล้วอยู่ในเกียร์ N ถึงจะทำงานได้นะ 4 low ทำงานควบคู่กับ diff lock และโหมดการขับขี่แบบไต่ ภูเขาหรือว่าไต่หินอะไรก็ตามนะครับเรามาดู drive mode ของเขานะครับ และนี่นะครับเป็น drive mode นั่นเอง เราก็หมุนงี้เลย นี่เห็นไหม ขึ้นเป็นโหมดแอนิเมชันแบบนี้นะอันนี้เป็นโหมดปกตินะครับ แล้วก็เป็นโหมดประหยัด โหมดลากจูงโหมด slippery โหมดถนนลื่นนะครับแล้วก็ โหมดโคลนโหมดร่องอันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนเข้า 4 High ให้ทันทีนะครับในการปั่นกระจายแน่นอน และโหมดสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นโหมด sand หรือว่าโหมดทะเลทรายนะครับ ตัวรถก็จะปรับเป็น 4 wheel ให้นั่นเองนะครับโดยที่เราต้องทำการเปิด diff lock ด้วยนั่นเองนะมันเปิด diff lock ให้ด้วยนะเห็นไหม แค่นั้นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้ เป็นพวงมาลัย e-part นะมันจะช่วยผ่อนเขาเรียกว่าช่วยผ่อนแรงให้คุณเองถ้าขับเร็วๆเนี่ยพวงมาลัยจะหนักให้แต่ถ้าอยู่ในความเร็วที่ช้าเนี่ยพวงมาลัยตัวนี้จะเบาให้แต่ไม่ได้เบาถึงกองแก๊งจะเบาแบบขับง่ายผู้หญิงก็ขับได้นั่นเองนะครับ และนี่พาดูอย่างครับโหมดการขับขี่เปิดอย่างไรนะ นี่เลย กดด้านบนตรงนี้นะเห็นไหม เสร็จปุ๊บ Adaptive Cruise Control ก็จะทำงานทันทีนั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถตั้งระยะคันหน้าได้4ช่วงรถกดจากตรงนี้ 3 2 1จะเอา1ช่วงรถก็ได้นะครับแล้วก็ทำการเซตดันปุ่มเนี่ยตัวนี้ขึ้นคำว่าเซตปุ๊บรถก็จะทำงานโหมดAdaptive Cruise Control ทันทีนั่นเองนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ฮะ วางสายรับสายก็ทำได้ เข้าเมนูรถกดตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีต่างๆให้เล่น นะ และต่อมาเรามาถึงที่หน้าจอกลางกันนะครับ หน้าจอกลางอันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเลยนะครับ ก็คือเราเชื่อมบลูทูธปุ๊บ มันจะฟ้องขึ้นมาให้เลยว่าคุณต้องการที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ใช่หรือไม่ มันจะมีเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟ้องขึ้นมาให้เลยถ้าเราเชื่อมต่อ แต่เนี้ยผมไม่ได้เชื่อมต่อให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ผมเชื่อมต่อให้ดูโทรมาซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมสอนเอง นะ <laughs> ต่อมานะครับ เรามาดูด้านบน แล้วก็คันนี้ มาดูด้านบนก่อนครับ ด้านบนนี่ ตัวนี้เป็นตัวม่านนะ แต่ผมไม่ได้ปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมืดเกินไป แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนี่ อันนี้เปิดได้อันนี้สว่าง เปิด panoramic moonroof เปิดได้2 step อันนี้ step แรก เปิดอีกที step ที่2เรียบร้อย เห็นไหม ถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอได้นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ก็สามารถ ซื้อไปเล่นกันได้เลยนะครับ Everest 4x4 นี้ผมบอกเลยว่าเป็นของเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ หรือว่ารถใช้งานที่ดีอีกคันหนึ่งเลยนะ และ อีกอย่างหนึ่งครับ คันนี้ก็จะเป็นกล้อง 360 องศาที่ผมบอกนะ เปิดอย่างไร นี่ไปที่รูปรถนะครับ แล้วจากนั้นเราไปที่คำว่ากล้อง เห็นไหม เห็นหมดเลยรอบคันนี่ เราเลี้ยวรถเลี้ยวล้อเนี่ยถ้าอยู่ในเกียร์ R เนี่ยจะมีร่องล้อบอกให้ด้วยนะ เดี๋ยวลองทำให้ดู เห็นไหม เห็นไหม จะมีร่องล้อบอกให้ด้วยนะครับ มา แล้วก็สถานะออฟโรดเวลาเราใช้โหมดปีนภูเขาเมื่อกี้ มองไม่เห็นอะไร นี่กดนี้ ปึ๊บ กล้องหน้ามีให้ดูลายล้อ เห็นไหม เรามีลายล้อนะครับ แต่นี่คือรถจอดหยุดนิ่งเนี่ยมันจะไม่ขยับให้ดู แต่ว่าคือถ้าเราอยู่ในเกียร์ D จริงๆเนี่ยล้อเนี่ยมันจะขยับให้ดูนะครับ เวลาเราใช้งาน diff lock นี่กดนับ 1 2 3 4 5 5 วินาทีทำงานแล้วครับ diff lock ปิด รอแป๊บหนึ่ง5 วินาทีก็ปิด แต่เรายังไม่ทันขยับรถหรอกครับ diff lock จะทำการเปิดปิดให้เลยนะ แต่คนถามว่าทำไมไม่มี diff lock หน้า diff lock หน้าอยู่ใน Raptor นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ แล้วก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินั่นเอง เดี๋ยวยังไงเราไปดู สรุปตัวรถกันเลยนะครับ หน้ารถเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไปกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Everest 4x4 ตัวนี้นะครับที่ผมรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมนะครับ เดี๋ยวยังไงมีรถดีๆ สวยๆเท่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ